ค่ะกระซิบบอกเล่าแนะนำรถกระบะมือสองนะคะ ให้ทุกท่านได้เลือกชมกันนะคะ คันนี้เอาไปเข้าไร่เข้าสวนกันได้ทุกท่านสีไม่สวยนะคะ เน้นไปตามสภาพนี้เลยค่ะ ในราคา ห้าหมื่นเก้าพัน บาท ขับขี่ใช้งานกันได้ปกตินะคะทุกท่าน Mazda ไฟเตอร์ ปี ศูนย์หก ค่ะ เกียร์ธรรมดานะคะ สีสัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะทุกท่าน ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ สภาพตามในรูปนี้นะคะ เครื่องดีค่ะวิ่งทางไกลได้สบายช่วงล่างดีค่ะซีไม่ผุไม่ดามค่ะ แอร์เย็นเพลงมีฟังพวงมาลัยพาวเวอร์ เอกสารครบพร้อมโอนนะคะ เน้นไปตามสภาพนะคะทุกท่านในราคา ห้าหมื่นเก้าพัน บาท ท่านใดที่สนใจท่านสามารถติดต่อเข้าดูรถกันได้ที่อำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรธานีค่ะ ติดต่อกับผู้ขายเพื่อนัดหมายเข้าชมรถด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ ติดต่อไปตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้ได้เลย เพราะทางเราเพียงแนะนำให้ท่านได้ชมเท่านั้นค่ะ เราไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ